สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะเดินทางย้อนเวลาไปทำความรู้จักกับผู้คนกลุ่มหนึ่ง ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างสีสันทางวัฒนธรรม ในดินแดนภาคเหนือของไทย นั่นคือชาวไทลื้อครับ ชนชาติที่มีถิ่นฐานเดิมอยู่ไกลออกไป แต่ได้นำพาเอาเอกลักษณ์และเรื่องราวดีๆ มาสู่แผ่นดินไทย เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรลองไปฟังกันเลยครับ ชาวไทลื้อมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในแถบ สิบสองปันนา ซึ่งปัจจุบันคือส่วนหนึ่งของมณฑลยูนนาน ทางตอนใต้ของประเทศจีน พวกเขามีอาณาจักรและวัฒนธรรมที่เป็นของตัวเองมายาวนาน พูดภาษาไทลื้อ ซึ่งอยู่ในตระกูลภาษาไทกะได เช่นเดียวกับภาษาไทยกลาง ภาษาลาว หรือภาษาไทยใหญ่ การอพยพของชาวไทลื้อเข้ามาสู่ดินแดนประเทศไทย ไม่ได้เกิดขึ้นในคราวเดียว แต่มีหลายระลอกตลอดช่วงเวลาหลายศตวรรษ โดยเฉพาะในช่วงพุทธศตวรรษที่ 24 เป็นต้นมา สาเหตุหลักมาจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง สงคราม และความไม่สงบในดินแดนเดิม รวมถึงการถูกกวาดต้อนเข้ามาในฐานะเชลยสงครามในสมัยก่อน เมื่อเข้ามาในประเทศไทย ชาวไทลื้อส่วนใหญ่ได้กระจายตัวตั้งถิ่นฐานในจังหวัดต่างๆ ทางภาคเหนือเช่นน่าน เชียงราย พะเยา เชียงใหม่ ลำปาง และเชียงใหม่ พวกเขามักจะเลือกตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ใกล้แหล่งน้ำ และสามารถทำเกษตรกรรม โดยเฉพาะการทำนาปลูกข้าว ซึ่งเป็นวิถีชีวิตหลักของพวกเขา ชาวไทลื้อได้นำเอาศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาอันเป็นเอกลักษณ์ของตนเองเข้ามาด้วย สิ่งที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จักได้แก่ การทอผ้าที่มีลวดลายงดงามเป็นเอกลักษณ์ สถาปัตยกรรมบ้านเรือนที่มีลักษณะเฉพาะ และประเพณีวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและความเชื่อดั้งเดิม แม้เวลาจะผ่านไป และชาวไทลื้อได้หล่อหลอมรวมกับผู้คนในท้องถิ่นอื่นๆในภาคเหนือ แต่พวกเขาก็ยังคงรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม ภาษา และประเพณีบางอย่างไว้ได้อย่างเหนียวแน่น กลายเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเติมเต็มและสร้างความหลากหลายทางวัฒนธรรมให้กับภาคเหนือของไทย เรื่องราวการเดินทางและตั้งถิ่นฐานของชาวไทลื้อ เป็นเครื่องยืนยันถึงความเข้มแข็งและความสามารถในการปรับตัวของผู้คน พวกเขาได้นำพาเมล็ดพันธุ์ทางวัฒนธรรมมาปลูกไว้บนผืนดินแห่งนี้ และงอกงามเติบโตสืบมา ทำให้ภาคเหนือของไทยมีเรื่องราวและสีสันที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ หากชอบเรื่องราวแบบนี้กดติดตามไว้เลยครับ